นี่ อ๋อ วัดผาซ่อนแก้วครับ <laughs> มาแถวนี้บ่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ค่อยได้เข้าวัด <laughs> ตอนนี้นะฮะ ถึง วัดผาซ่อนแก้วนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ควบคุม เขาเรียกอะไร ควบคุมการระบาดโควิดนะฮะ ก็เลยต้องใส่ แมสนะฮะ
การเข้าสักการะ
ต้อง
ควรนั่งไหว้ไม่กราบลงพื้น
เรียกชื่อ
เพื่อป้องกันตัวท่านเอง ควรแต่งกายสุภาพสวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด
วัดสวยงามมากฮะ นี่
2 ไร่ 2 งานเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท
ไม่นี่อยู่ฝั่งทางทิศตะวันตกนะ นี่มีรีสอร์ท กับลานจอดรถนะฮะ ข้างหลังนู้นนะฮะจะเป็นร้านกาแฟและข้างบนนะครับ ก็จะเป็นผาตัดนะฮะ ยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปเลย หาเพื่อนอยู่ มันต้องใช้ คือมีรถ โฟร์วีลอย่างเดียวไม่ได้ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์วิบากไม่ได้ ต้องมีเพื่อนด้วย <laughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะฮะ มีโอกาสเดี๋ยวไปแน่นอน เดี๋ยวให้มันซาซาเรื่องหน้าฝนไปก่อนนะครับ เพราะว่าข้างบนมันจะเป็นโคลนเนาะ สักหน้าหนาว หน้าหนาวแห้งๆ ก็น่าจะขึ้นได้อยู่ ครับ น่าขึ้นได้ไม่ยากเท่าไหร่นะ
หรือคุณหมอหรือคุณครูผิดหมดเลยเนี่ยนะ <laughs> กรุ๊ปทัวร์ สายบุญสายบุญคณะสายบุญ มาทำบุญด้วยกันนะครับ ถามแล้วก็ใส่ตู้และส่งหนังสือมาให้กับ รอรับ พระด้วยนะ
นี่ ก็จะเป็นร้านกาแฟนะฮะ กาแฟ แซ่บนัว <laughs>
อยู่กับใคร
ดูบรรยากาศฮะ ครับ นี่ สุดยอดฮะ ไม่ได้มาปีกว่าแล้วครับร้านนี้ ตั้งแต่รอบไปแม่ฮ่องสอนนะฮะ นี่พามาดู บรรยากาศด้านล่างนะ ว้าวสนามหญ้า หญ้าเทียมนะฮะ นี่ร้านกาแฟที่เราอยู่นะฮะ ส่วนทางมาของเราอยู่ตรงนู้นนะฮะ ซูมไปให้ดูปึ๊บนี่เห็นถนนไหม เห็นถนน ก็ลัดเลาะอย่างไต่มาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็โค้งขึ้นมา บัวแดงแรงฤทธิ์
หนึ่งสอง ใช่ละทางขึ้น ไปหมองใดเขาคอน
พูดแล้ว โอ้
ฮะ
นุผู้ลวกลูกพูดละ ไปรษณีย์เขาค้อพูดละ
พูนน่ะฟ้ากันคือคุณนะ
พูดละ เขาก็สิลงไปถนนใหญ่แล้วก็สิไปพูนผ่านปตท.ผ่าน ถึงสามแยกแล้วก็เลี้ยวผ่าน กังหันลมไป
ต้องผ่านตรงหันไป
เออ
ไม่ได้เลยนะมันเลยกัน อันผ่านกังหันนี่คือผ่านหมอง ทางนั้นเลยบ่น่ะ
กังหัน ต้องได้เลี้ยวเข้าไปอีก แต่มันบ่ไกลละไปถึงพุ่นมันก็ประมาณ 6-7 โลอ่ะห่างกัน
ไปก็ปะ
เดี๋ยวให้พระเอกคนถ่ายรูปกัน
คนรอ
มาถึงแล้วนะฮะ Terrace Hill นะฮะ เมื่อกี้ ไปผิดครับไป Terrace View <laughs> ก็ห่างจากนี่ไป 13 กิโลนะครับ ที่เขาค้อมีที่พักเยอะมากนะฮะ ชื่อมันก็เลยอาจจะมีอะไรที่มันคล้ายๆกันบ้างนะครับ <laughs> เสียเวลาเลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นออกแนวเป็นป่าๆนิดนึงนะฮะ นี่ เรามากันทั้งหมด 5 คัน นะฮะ รถผมรู้สึก เปลืองน้ำมันมาก <laughs> ถังน้ำมันสำรองใช้ไปแล้ว2 รอบนะฮะ ก็อย่างว่าแหละเนาะรถทำเครื่องมามันก็ต้องเปลืองกว่ารถชาวบ้านเขา <laughs> เดี๋ยวพาไปดูห้องพัก นี่ ห้องพัก นี่ <laughs>
กำลังสิ ฟ้าหามโซ่
ทำอะไรครับ
สุกี้
สุกี้หม้อรวมครับ
สุกี้
สุกี้หม้อรวม
คือได้ทำเองทุกอย่างเลยเนี่ยโอ้กุ้งตัวใหญ่มาก
หมดแล้วหนึ่งหม้อครับหม้อสองกำลังตามมา
ดูนี่เห็นไหม
ทำเองนี่แหละครับอร่อยสุดๆแล้ว
กุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่ครับ กุ้งแม่น้ำ
นี่ กุ้งแม่น้ำ
แม่น้ำเหนือ
คุ้มมากครับ 1,000 บาท
หม้อละ 1,000
ที่พัก
<laughs>
หมอครัวครับหมอครัว
ที่พักห้องครัว
โอ้โหครับ
ห้องครัวเรียบร้อยหมด
ทำเองทำเอง
แถมฐานให้ด้วยนี่ใช้ไม่หมดแถมฐานให้เลย
กินได้ทั้งอำเภอครับ หม้อเดียว
กุ้งตัวใหญ่มากครับกุ้งทะเลกุ้งทะเล
แกะหอย
กุ้งทะเล
ไอ
กำลังแกะหอย
อะไรเพชรบูรณ์มีทะเลป่ะเนี่ย
ทะเลหมอกไงเพื่อน
ทะเลหมอก
ทะเลหมอกโอ้กุ้งทะเลหมอก
ทะเลหมอกต้องกินกุ้ง
ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริง
นำเสนอเมนูนี้ครับผม
อันนี้เมนูอะไรครับ
ร้านเจคนสวยนี่อันนี้คือตำปลา
ตำปลา
เมืองปลาธรรมดาเลยปลาเพชรบูรณ์
นี่ใช่ไหมนี่นี่เนี่ย
ปลาเพชรบูรณ์ หมุนแล้ว
สุดยอด
อันนี้แหละครับไม่กินโชว์แล้วครับ
กิน
ไม่มีคำอธิบายกินก่อนมันสิหมด
นี่ฮะตามหาห้องน้ำแบบนี้มานาน พร้อมยังครับ
พร้อมออกเดินทางไปทับเบิก
ไปดูอะไรนะทะเลหมอกการ
ไปดู หมอกหงอย เนี่ย เพิ่มความเร้าใจนะฮะ เปลี่ยนเสียง พูด ขี่ดีมากครับ เสียงนี้
การออกหน้าไปเลย เปลี่ยนติดการเดินทาง
ดูบรรยากาศฮะ นี่เป็นไง อยู่ที่ ทับเบิกนะครับ ทางขึ้นทับเบิกนะฮะ รอกันก่อนฮะ
ได้ล่ะกล้องใช้คัก
รอกันก่อน นี่เราก็จะขึ้นไป โค้งวาบ วาบ
ตามมา
วาบวาบวาบ ไปถึงโน่นฮะ ข้างบนสูงโน่น
ทางพูน
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ถึงเกือบครึ่งทางครับ
พ่วมจะถึงแล้วครับ
เกือบครึ่งทางไม่
ชมบรรยากาศนะครับ
เขาจะขึ้นไปอีกหลายครับครึ่งคนละ
4 กิโลวะขึ้นไป
ตอนนี้บรรยากาศรถก็เริ่มลงมาแล้วก็มีกำลังจะขึ้นก็เยอะครับ
นู่นเห็นไหมนู่น
ฮะ
ไม่เห็น
อะไรน่ะ
อะไรครับเนี่ยขาวๆนะ
ไม่เห็นครับมันซูมไม่ได้
ไม่เห็นเหรอ
ธาตุแถววัดบ้านเราไหมครับ
เออ
หรือว่าอะไรมองมันเล็ก
วัด
วัดผาซ่อนแก้ว
ๆโอ้เหรอครับ
อันนั้นวัดผาซ่อนแก้ว
แสดงว่าไกลจังเลย
อ้อมมายังไงเนี่ย
มันเล็กนิดเดียว
ไกลเติบนึงนะ
ไกลเติบครับไกลเติบ
ไม่ไกลเติบนะครับ
ตอนนี้เขาก็อยู่สูงมากเลย เดี๋ยวลงไปนั้นหลุบๆขนาด
บ้า มาฮอดแล้ว <laughs> เมื่อย บรรยากาศ
เท่าไหร่19วะประมาณ19นะ
อุณหภูมิป่ะ
ชมรมอะไรครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
<laughs> ชมรมอะไรครับ
ก็ไม่เจอ
เป็นยังไงครับเดินขึ้นมาเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยก็ยอมครับวิวสวยมากเลย ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้คนเข้าใจนอกจากมาสัมผัสด้วยตัวเอง
เอามัน
สวยมากครับ
จุดสูงสุด
สวยครับสวย
โอ้มาเจอแล้ว
7:40
50นะสวยแล้วเนาะ
สวยแล้ว โอ้
ไกลไกล
หมอก ซื้อเงินอยู่ดีอยู่ มาอยู่
ซื้ออยู่นี่ครับ
นี่
มาแข่งกล้องนี่
ข้าวต้มมีโจ๊กด้วย
ตามสั่งมีนะครับโจ๊กไข่กระทะนะครับ
หมูกระทะไหมครับ หมูกระทะไหม
แล้วก็ขึ้นไข่กระทะ
ประจวดดีได้ล่ะเนาะแอร์ล็อกนี่ เห็นเขาประกาศขายมือสองเห็น น่าเล่นอยู่
โอ้เย็นนะ
อืม